วันนี้จะมาขอคุยเรื่องแบรนด์ The iCon แล้วก็แบรนด์อาจารย์เบียร์เนี่ยเป็น สอง แบรนด์ที่มีความดังที่แตกต่างกัน แต่ผมจะคุยบนจุด สาม ข้อที่คล้ายกันนะ ก็ขอเริ่มต้นจากแบรนด์ The iCon ก่อนแล้วกันนะลองมาแกะเล่นๆ ผมว่าแบรนด์ The iCon เนี่ยเป้าหมายเขาชัดเจน เขาประกาศไว้เลยว่าภายใน ห้า ปีเขาจะหมื่นล้านใช่ไหมซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีนะของคนที่แบบทำแบรนด์นะเพราะว่ามันเหมือนกับ set goal ชัดเจนนะว่าตัวเองต้องไปแบบไหน วันนี้เขามีอยู่ประมาณ ห้าหก พันล้านใช่ไหมอันนี้เท่าที่เท่าที่ทราบนะแต่บางคนก็บอกมีเยอะกว่านั้นนะแต่จริงๆแล้วแบรนด์ที่แบบดังๆ ที่เราเห็นเนี่ย The Amway หรือว่า Giftering Amway ก็อาจจะมีสักหมื่นหกพันล้าน แต่ Giftering ก็ ห้าหกพันล้าน คุณจะเห็นว่าจริงๆ แล้วเขาเติบโตเร็วมาก The iCon ถ้าย้อนกลับไปดู ถ้าเราอยากรู้ว่าทำไมเขาโตได้เร็วมาก ก็ต้องยอมรับว่า ทีมผู้บริหารเนี่ยคนที่ run The iCon เนี่ยคือเป็นคนในวงการอ่ะเขารู้วิธีการในการทำธุรกิจในลักษณะนี้นะฮะว่าจะทำยังไงให้มันโต ผมว่า key สำคัญคือเขาอยากโตเร็วอ่ะเขาอยากอยากไปในระดับหมื่นล้านอ่ะผมว่ามีเขามี สาม ข้อนะที่ที่ทำให้เขาไปได้ถึงจุดนี้นะเราเราตัดเรื่องกฎหมายและความไม่ชอบออกก่อนนะผมก็ไม่ได้ชอบแบรนด์ เอ็ม แอล เอ็ม นะแต่เราก็มาวิเคราะห์เพื่อเราจะได้มองเห็นด้วยกัน ข้อที่ หนึ่ง ก็คือเรื่องของ Funnel ออนไลน์ต้องยอมรับว่า Funnel ออนไลน์อ่ะมันมีประสิทธิภาพมากนะปัจจุบันถ้าคุณใช้เป็นนะฮะ พอเขาใช้ Funnel ออนไลน์ในลักษณะที่เล่นกับความไม่รู้ของคน แล้วก็อยากรู้อย่างอย่างเช่นนะอย่างเช่นว่าคุณอยากเก่งออนไลน์ไหมคุณมาทำธุรกิจออนไลน์กับเราสิคุณจะประสบความสำเร็จ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของการขุดบ่อล่อปลาแล้วยิ่งพอมีราคาแค่ เก้าสิบแปด บาท คนก็ชอบอยู่แล้วเพราะมันถูกมันได้เปล่า แต่คนไม่รู้ไงว่าพอเข้ามาแล้วคุณจะถูกตีหัวให้ต้องซื้อของเขาแล้วมันก็ยากด้วยเพราะว่าพอคุณเข้ามาอยู่ในระบบแล้วเนี่ยเขามีของในแต่ละระดับยากที่จะปฏิเสธอ่ะไม่ว่าจะเป็นของในระดับหลัก สองพัน อ่า สองหมื่นห้าพัน สองแสนห้าหมื่น เขา set up ในเรื่องของ funnel system ที่เป็นออนไลน์เนี่ยครบถ้วนรวมไปถึงเรื่องแอปพลิเคชันนะดูหลังบงหลังบ้านนะผมว่าอันเนี้ยเขาน่าจะ perfect มากเลย อันที่ สอง เขาใช้คนที่ตะโกนเชียร์เก่งมาก หรือจะจะเรียกว่าเป็น celebrity marketing ก็ได้ แน่นอนแหละมันเสียงมันดังกว่าคนทั่วไปอยู่แล้ว แต่ว่าคนบ้านเราอะเชื่อในคนมากกว่าเหตุและผล นั่นมันเลยจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนถึงเข้าไปอยู่ในระบบเขาเยอะมากเป็นเท่าไหร่อ่ะมีคนบอก สามแสนกว่าคน ตามปกติในแบรนด์อื่นเวลาใช้พรีเซนเตอร์คุณก็จะเห็นใช่ไหมปีหนึ่งก็ใช้อย่างมากหนึ่งคนอะไรเงี้ย brand am อะไรเงี้ยแต่นี่เขาใช้เป็นทีมเลยอ่ะมันจะทวีคูณสักเท่าไหร่มันมีแรงของนางกวักที่รุนแรงมากต่อการตัดสินใจ อาจจะเป็นคนเฉยๆแต่พอเห็นโอ้โหเรารู้จักคนนี้เราชอบคนนี้งั้นก็ลองทำแล้วกันคงไม่เป็นไรหรอกการตัดสินใจมันจะง่ายและเร็วและเยอะขึ้นมากๆ และปัจจัยข้อสุดท้ายผมคิดว่าเขาเล่นกับ pain point ของคน คือต้องยอมรับว่าคนบ้านเรายุคนี้แสวงหาความรวย อะไรที่รวยเร็วรวยง่าย ยิ่งถ้าฉันไม่ต้องเหนื่อยด้วยนะ มันเป็น pain point ที่คนอะอยากได้ ผมว่าฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ เลยดีกว่า คุณเคยได้ยินไหมคำพูดนี้ตอนเด็กๆผมจะได้ยินบ่อยเลยนะ เรียนสูงๆนะลูก โตไปจะได้เป็นเจ้าคนนายคน หมายความว่าอะไร หมายความว่าจะได้สบายไง จะได้ทำงานน้อยๆไง แล้วอะไรที่มันเป็นเงินที่ได้มาโดยการที่คุณนั่งอยู่เฉยๆ ที่เรียกว่า passive income เนี่ย มันฝังอยู่ในสมองแม้กระทั่งเด็กรุ่นใหม่ที่ผมคุยด้วย ก็เป็นแบบนี้แล้ว แต่ในความเป็นจริงถ้าคุณทำงานเพื่อแลกกับเงินใช่ไหมหรือยิ่งคุณทำธุรกิจอ่ะคุณจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่แบบนั้นการทำธุรกิจเนี่ยถ้าคุณเป็นนักธุรกิจเนี่ยคุณต้องมีความสามารถรอบตัว นอกเหนือไปจากคุณต้องเก่งเรื่องสินค้าใช่ไหมหรือเก่งเรื่องบริการแล้วใช่ป่ะคุณยังต้องเก่งในเรื่องของการขายด้วย คุณต้องรู้จักว่าคุณจะขายยังไงให้สินค้าขายได้เอาเจ้าของธุรกิจอ่ะคุณต้อง รู้ในเรื่องของภาษีบัญชีบ้าง คุณต้องเข้าใจเรื่องของการตลาดบ้าง ยิ่งเป็นการตลาดออนไลน์ที่ต้องทำงานโดยเฉพาะอย่างแบรนด์ดิไอคอนคุณจะไม่รู้จักเรื่องยิง ad ไม่ได้ คุณจะไม่รู้ในเรื่องของการทำคอนเทนต์ไม่ได้ คุณจะไม่รู้ในเรื่องของการทำกราฟิกพื้นฐานอะไรเงี้ยโอ้โหยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย เนี่ยนี่คือทั้งหมดที่ว่ามาคือ skill set หรือทักษะที่แบบต้องฝึกทั้งนั้นเลยอะ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง มันจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์คนที่มันจะทำได้ คือทำได้ไม่พอนะ ต้องมีแรงในการฮึดทำอย่างยาวนานด้วยถึงจะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ดังนั้นอันเนี้ยมันจึงเป็นสิ่งที่เขาเล่น pain point ตรงนี้แต่เขาบอกไม่หมดเอาจริงๆนะ จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ธุรกิจนี้ธุรกิจเดียว หรือแบรนด์นี้แบรนด์เดียวที่เป็นแบบนี้ อันนี้พูดตามความเป็นจริงนะ โอเค นี่คือ สาม ข้อที่เป็น key สำคัญเนาะที่ทำให้เขาอะมาได้ไกลขนาดนี้ ทีนี้ก็เลยอยากจะมาเปรียบเทียบคนตื่นธรรมบ้าง เรามองในมุมของแบรนด์นะ ไม่ได้มองเฉพาะอาจารย์เบียร์อย่างเดียว คนตื่นธรรมก็มีเป้าหมายของแบรนด์หรือว่า set goal ที่ชัดเจนมากก็คืออยากให้คนอะเข้าใจเรื่องของพระพุทธวจนะ ซึ่งเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วสิ่งที่สำคัญก็คืออยากให้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆ ในมุมของของธุรกิจนะ อันนี้คือ hero product ที่ทรงคุณค่ามากๆ ข้อที่ สอง เรื่องของกระบอกเสียง ก็แน่นอนคนตื่นธรรมกระบอกเสียงที่สำคัญก็คืออาจารย์เบียร์ ถึงแม้ว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยอาจจะเป็นมาจาก zero เลยนะ คือคนไม่ได้รู้จัก แต่ว่าต้องยอมรับว่าอาจารย์เบียร์เข้าใจพระพุทธวจนะอย่างลึกซึ้งและถ่ายทอดได้ดีมากๆ แล้วที่สำคัญคืออาจารย์เบียร์เข้าใจ insight ของคนออนไลน์ว่าเขาต้องการอะไร ความทุกข์ร้อนอยู่ตรงไหน แล้วรู้ว่าคนออนไลน์ชอบความดูเดือดเผ็ดมัน ชอบความแซ่บไม่ต่างจาก เก้าสิบแปด บาทของดิไอคอนเลยในสิ่งที่อาจารย์เบียร์เล่นเรื่องนี้อยู่ ข้อที่สามนั่นคนตื่นธรรมก็ใช้ online system เหมือนกัน อาจารย์เบียร์ไลฟ์ทุกวัน ถึงแม้ว่าคนตื่นธรรมอาจจะไม่ได้มี backup system ที่แข็งแรงเหมือนอย่างของ ดิไอคอนก็ตาม แต่ value product มันทรงคุณค่า มันเลยทำให้เกิด network marketing แบบธรรมชาติ คือใครเห็นก็ไปแชร์ ใครเห็นก็ไป repost คนก็พูดต่อ แล้วมันก็เลยเติบโตแบบโหโตแบบออร์แกนิกจริง ๆ ไม่ต้องใช้เงิน นี่คือสิ่งที่มันยั่งยืนอย่างแท้จริง เพราะว่าธรรมชาติของ value product ที่มันแสดงออก แล้วความสม่ำเสมอในการสื่อสาร และเข้าใจ insight ของคนที่มีปัญหาอยู่ รู้จัก pain point ที่แท้จริง ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์เบียร์ทำข้อนี้ได้สุดยอดมาก ๆ แล้วก็วันนี้อาจารย์เบียร์ก็กลายเป็นเซเลบริตี้ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะข้อหนึ่งที่เสริมท้ายก็คือทั้ง สอง แบรนด์นะครับ มีสัญลักษณ์ของแบรนด์ คนตื่นธรรมก็มีใช่ไหมที่เขียนโลโก้คนตื่นธรรมติดอยู่ในเสื้อของอาจารย์เบียร์ แล้วก็ดิไอคอนเขาก็มีรูปปีกเนาะเข้าใจว่าเป็นปีกนก คนทำแบรนด์จะรู้ว่าการมีสัญลักษณ์เพื่อใช้ในการสื่อสารมันช่วยลดทอนการจดจำที่แทนที่จะจำแต่คนใช่ไหมแต่ที่มาจำตัวสัญลักษณ์ มันก็สามารถที่จะกระจายได้เร็วมากขึ้น แล้วก็ใครที่สนใจในเรื่องของการทำแบรนด์หรือว่าทำ marketing หรือว่าทำเลยเรื่องของธุรกิจที่กำลังเริ่มต้นใหม่นะครับหรือว่าจะเป็น expansion ก็ได้นะครับ ก็มาปรึกษาทีมงาน Extra Sunday ของผมได้นะฮะเขา มีความสามารถแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือคุณไม่ว่าจะเป็นทั้งที่ปรึกษาหรือว่า service ในทั้งเรื่องของแบรนด์แล้วก็ marketing ครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย